มื้อนี้คุณแม่ของผมก็ได้ทำการป่วยนะครับ บัดนี้เวียกบ้านเวียกเรือนก็เลยตกมาเป็นของลูกชายผู้เดียว บัดทีนี้พู้นแหล้ว บ่ว่าสิเป็นเรื่องซักผ้าแหละ ซักยอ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 ก ปั่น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  นี่ครับ แล้วแล้วก็ล้างน้ำบัดทีนี้ สาดน้ำถิ้มเนี่ย สาดถิ้ม หิ้วไปตากบัดนี้ พู้น สิตากผ้าก็บ่แม่นง่ายง่ายเดะ ต้องขี่รถไปพู้นน่ะ วางกะต่าก็บ่ถูกทาง นั่งลงว่ามันยางสิแตก แต่กะต่าก็หนักพอแรงแล้วว่ามัน10 20โล บัดนี้สั่วสิได้ออกไป โอ้ย ไปตากก็ไปตากไกลพู้น พู้นแหล้ว เฮ้ย ซิ่งเนาะ ไปฮอดหม้องตากแล้วก็หาไม้แขวนเสื้อบัดนี้ บัดนี้ก็เริ่มตากตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวบัดทีนี้ ตากใกล้สิแล้วแล้วบัดทีนี้ สั่วสิแล้วตากอยู่บักโดน กำลังสิลงไปนาบัดนี้ อีน้อยน้อยนี่ก็มาแล่นลัดรถ ติดรถคักติดรถแน่ ติดคักปานนี้มึงก็คือบ่ขี่เอาเองรถห่ามึงเอ้ย ขามาขึ้นนั่งเบียดกูอยู่นี่ กูละงึดหลาย น้ำหนักมันก็เพิ่ม กูว่ามันสิยางสิแตก มันแล่นนำกูหยังกะด้อกะเดี้ย เอาแล่นนำกูก็พาไป เอา พู้นน่ะ เบิ่งหน้ามันแหน่ มันสำบายปานหมาพู้น มันนั่งอยู่ซื่อซื่อพู้น เบิ่งแมงเบิ่งยุงไปพู้น โอ้ กูงึด งัวก็เพราะงัวบัดทีนี้ เบิ่งหน้าคือจั่งกูมีความผิดอิหยังนี่ อีเพิ่นคือสิงงเนาะว่าเป็นหยังมื้อนี้บักห่านี่มันคือได้มาย้ายกูได้วะ ซุมื้อมันคือบ่มาวะ อันนี้ก็บ่เห็นเราโดนนี่นะ มาดมเรา ดม อ้าว บักห่านี่บ่มาแต่โดนแล้วตั่วนี่ กูว่ามันตายไปแล้ว โอ้ บ่แม่น <laughs> กำลังแก้เชือกบัดนี้ แก้แก้อยู่ เอ้า ได้ยินเสียงว่าว แม่ม ว่าวอิหยังล่ะบัดนี้สู ก็เลยเอากล้องซูมเบิ่งบัดนี้ ป๊าด หางมันบักยาวพู้นเดะ เบิ่งพู้นน่ะ ตั้งแต่หัวมันลงไป ยาวขนาดอยู่ สร้างหัวว่าวมันไว้นี่ล่ะก่อน มาเอาซุมหมู่นี้ ว่าแต่เอามากินน้ำ ลีลามันขี่กันอยู่ โอ้ กูงึดหลาย เอาซุมหมู่นี้กินน้ำมันนะ แม่มันน่ะ เข้าคอกแล้วก็เฮ็ดหน้าตาซอลอแซแลบัดทีนี้ บ่มีหญ้ากิน บัดนี้ก็เลยว่าสิเอาเฟียงให้กินจักก้อนตั่ว เฟียงก็เอามาลงบัดนี้ เบิ่งเฮ็ดหน้าตาซอลอแซแลกันท่ากิน คันบ่มีเฟียงก็บ่มีหญ้าเนาะ หน้านี้มันหน้าแล้งแล้วแหมเนาะ หนาวแล้ว มีแต่เฟียงนี่แหละ บ่มีหญ้าก็กินเฟียงไปก่อนตั่ว ช่วงนี้แหม ตั้งแต่คนยังกินเฟียงแหมเนาะ แม่นบ่ <laughs> บัดนี้ก็สิขี่รถออกตลาดตั่วบัดนี้ ไปหาซื้อแนวมาเฮ็ดกินแลง มื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดพะแนงหมู มันค่อยกินง่ายตั่ว คนป่วยแม่นบ่ล่ะ ก็สิกิน เฮ็ดอันนี้แหละ จักสิได้รสชาติบ่บุ เฮ็ดอันนี้แหละ คิดอันนี้ได้ก็เฮ็ดอันนี้แหละ บัดนี้ได้เครื่องแล้วก็กลับบ้านซั้นตั่วบัดนี้เรา ไฟแดงก็จั่งแม่นโดนตายมันเถอะบุ บัดนี้นึกขึ้นได้ว่าหว่างอั่นตอนไปเอางัวเข้าคอกแล้วเห็นต้นอั่นบักแข้ง แม่นรู้จักบ่ เอิ้นว่าบักแข้งคือกันบ่ นี่เก็บให้เบิ่งเลย ทั้งเก็บอันนี้ถังมือบัดทีนี้ห่ามึงเอ้ย บ่รู้ว่ามันมีหนามเนาะ หนามมันต้นบักใหญ่หนึ่งมันบ่มีหนาม <laughs> ถังมือ ก็เก็บเก็บบัดนี้ ได้บ่หลายดอก คือสิบ่ค่อยกินปานใด ก็เลยบ่เก็บหลาย เก็บส่ำนี้แหละพอแล้ว เพราะมันเป็นยา แล้วก็กลับบัดทีนี้ เอิ้นหมากลับนำ แล่นมาดมเอา กลับบ้าน ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ย่างมา ขั้นตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ก็เอาในบักพริกออก แล้วก็ซอยบักพริก คือเฮาสิเอาโรยหน้านั่นนะ แกงเขียวหวานนั่นแหม ก็ซอยพอให้มันงามเป็นตากินซื่อๆ นี่แหละ นี่ก็ซอยใบบักกูด ใบบักกูดก็มาแกะๆๆ จั่งซี้ล่ะ แล้วก็มาต้อมๆ ใส่กัน ต้อมแล้วก็ซอยบางๆ พอไปโรยหน้าแกงนี่แหละ ให้มันงามซื่อๆ ว่าแต่อย่าให้มันบาดมือ ขั้นตอนหั่นหมูนี่ก็คือบ่มีหยังหลายดอก หั่นอยากได้ส่ำใดก็หั่นเอาเองโลด เครื่องมันก็มีอยู่ส่ำนี้แหละ นอกนั้นก็มีแต่เครื่องปรุงทั่วไป วิธีเฮ็ดก็เทน้ำกะทิลง แล้วก็คั่ว คั่ว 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 มันเป็นมันออกมา แล้วก็เอาพริกแกงลงบัดทีนี้ แล้วก็คั่ว คั่ว อย่าให้น้ำมันแห้ง เอาน้ำกะทิเติมเรื่อยๆ บ่ยากดอกนะ แล้วก็จักหน่อยคั่วไปก็เอาหมูลงบัดทีนี้ หมูลงแล้วก็คั่ว คั่วหมูให้มันสุก แล้วก็ปรุง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลปี๊บ คั่ว คั่วไป แล้วก็ตบท้ายด้วยพริกกับใบมะกรูด ได้รสชาติแล้ว แซ่บครับ เมนูมื้อนี้ แต่ว่าหมูตอนใหญ่ๆ <laughs> คนไข้สิกินได้บ่บุนี่ นี่ล่ะครับ สูตรไผสูตรมัน แซ่บบ่แซ่บก็กินคือเก่า หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้แหละ แนวกินคนป่วยมื้อนี้ก็เท่านี้แหละครับ อย่างเดียว แซ่บ นี่ คนป่วยก็ได้ทำการตักขึ้นมาแล้วคำหนึ่ง มีบักแข้งพร้อม บักแข้งที่ไปตามหาอยู่คอกงัว แล้วก็ซดเข้าไปคำหนึ่ง เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้ ยกนิ้ว โอ้ แสดงว่าโอเคอยู่ คันว่ายกนิ้ว <laughs> ไป มื้อนี้กับข้าวมื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละ กินข้าวแล้วแล้วก็ต้องกินยา ก็เลยได้เอายาขึ้นมาให้กิน จั่งค่อยนอนบัดนี้ บ่มีหยังหลายดอก ก็พารารักษาทุกโรคครับ 2 เม็ด ก่อนนอน <laughs> มื้ออื่นค่อยไปหาหมอ เพราะว่าหัวก็ไข้มื้อนี้มื้อแรก กินยาแล้วก็ต้องกินน้ำให้หมด ต้องกินน้ำหลายๆ นะครับ แล้วก็กลับบ้านตั๊วบัดทีนี้ แล้วก็ย่างไปหยอกหมาจักหน่อย จั่งค่อยไปอาบน้ำแล้วก็ขึ้นนอนตั๊วบัดนี้เฮา ตั้งแต่หมายังอยากนอน เบิ่งมันเหยียดขี้คร้าน โอ้ย มันขี้คร้านคักมึง ไปดอก